วันนี้นะครับผมก็จะมาสอนวิธีการสมัครกระเป๋า FaucetPay อีกครั้งหนึ่งนะครับ ครับก็ขอสวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับผมก็อยู่กับผมนะครับงานฟรี ชาแนล นะครับ วันนี้นะครับผมก็จะมาสอนวิธีการสมัครกระเป๋า FaucetPay อีกครั้งหนึ่งนะครับผมได้ทำคลิปวิดีโอสอนการสมัครไป 2 ครั้งแล้วนะครับผมเท่าที่ผมจำได้นะครับว่าผมสอนไปแล้ว ก็ไม่รู้ว่าเพื่อนๆเนี่ยทำไมสมัครไม่ได้กันนะครับเห็นคอมเมนต์หลายคลิปเลยนะครับว่าสมัครไม่ได้ยืนยันอีเมลไม่ได้นะครับเดี๋ยววันนี้จะสอนตั้งแต่เริ่มสมัครอีเมลเลยนะครับผมจะไปสมัครอีเมลใหม่แล้วก็นำมาสมัครกระเป๋า FaucetPay นะครับผมเพื่อเป็นแนวทางในการสมัครอีกครั้งหนึ่งแล้วกันนะครับผมเดี๋ยวเราเข้าไปดูวิธีการสมัครกันเลยนะครับโอเคนะครับผมก็จะสมัครอีเมลก่อนนะครับผมก็สมัครที่ Google ได้เลยเนาะสำหรับ Gmail นะครับ วิธีการสมัคร Gmail ก็ไม่ยากนะครับเพื่อนๆลองไปสมัครดูได้เลยนะโอเคนะครับผมก็ได้สมัคร Gmail เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมนี่นะ Gmail ที่ผมสมัครเมื่อกี้เลยนะเสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวเราเข้าไปสมัคร FaucetPay กันนะครับผมโอเคนะครับผมสำหรับขั้นตอนต่อไปนะครับสำหรับใครที่สมัคร Gmail เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับหรือว่าสมัคร Gmail ใหม่เลยนะครับในส่วนของมือถือของเพื่อนๆเนี่ยทุกคนนะครับมันจะมีแอป Gmail นะครับผม ตัวนี้เป็นแอป Gmail นะครับที่มันมีในเครื่องเนาะก็ให้เรามาทำการเพิ่มในส่วนของ Gmail ใหม่ที่เราได้สมัครมาครั้งแรกเลยนะครับผมจะเพิ่มไว้ก่อนนะครับเพราะว่าการสมัคร FaucetPay นะครับมันจะมีการยืนยันตัวตนในอีเมลนั่นเองนะครับผม วิธีการเพิ่มนะครับก็ กดเข้ามานะครับแล้วเราก็เลื่อนด้านล่างเลยนะครับผมมันจะมีคำว่าเพิ่มบัญชีเนาะก็กดเข้าไปนะครับจากนั้นก็เลือกเป็น Google นะครับผมจากนั้นเราก็ใส่Gmail ที่เราสมัครมาตอนเริ่มเลยนะครับแล้วก็รหัสผ่านนะครับ โอเคนะครับผมเราก็ได้ทำการเพิ่มในส่วนของGmail เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับในส่วนของแอป Gmail นะครับขั้นตอนต่อไปเราก็ไปสมัคร FaucetPay ได้เลยนะครับผมสำหรับการสมัคร FaucetPay นะครับก็ให้เพื่อนๆนะครับเข้าไปที่ Google นะครับเขียนคำว่า FaucetPay หรือว่าจะกดที่ลิงก์คอมเมนต์ก็ได้นะครับถ้าเราไม่อยากค้นหาเองเนาะ ตามจริงเนี่ยมันก็ค้นหาได้นะครับในส่วนของ FaucetPay นะครับเมื่อเรากดค้นหามาแล้วนะครับก็จะอยู่หน้าเว็บแบบนี้เลยนะครับ ในส่วนของเว็บไซต์เนี่ยมันเป็นภาษาอังกฤษเนาะถ้าเราอยากจะให้มันเป็นภาษาไทยนะครับก็แนะนำให้ใช้ผ่านตัว Google Chrome นะครับผมจากนั้นก็กด ลงชื่อตรงนี้เลยนะด้านซ้ายมือนะครับกดเข้าไปเรามาดูในส่วนของการกรอกข้อมูลนะครับการกรอกข้อมูลนะครับก็จะมีทั้งหมดตามนี้เลยนะชื่อผู้ใช้เนี่ยเราจะใช้เป็นชื่อเล่น ภาษาอังกฤษนะครับหรือว่าชื่อจริงภาษาอังกฤษก็ได้บวกกับตัวเลขนะครับ ที่อยู่อีเมลก็คืออีเมลของเราที่เราสมัครมาเมื่อกี้หรือว่าใครมีอยู่แล้วเราก็ใส่อีเมลลงไปนะครับทั้งหมด2ช่องให้เหมือนกันนะครับ จากนั้นนะครับผมตั้งรหัสผ่านนะครับอย่างน้อย8ตัวขึ้นไปการตั้งรหัสผ่านนะครับคุณจะต้องตั้งตัวภาษาอังกฤษพิมพ์ใหญ่พิมพ์เล็กตัวเลขนะครับผม ให้มัน มีภาษาอังกฤษด้วยเนาะอย่าใส่แค่ตัวเลขนะครับ แล้วก็กดติ๊กถูกตรงนี้ กดติ๊กถูกตรงนี้นะครับผม เครื่องบินนะครับ เราก็เลือกไปเนาะตามที่มันขึ้นบอกนะครับ ตรวจสอบนะครับผมให้มันขึ้นแบบนี้แล้วเราก็กดลงชื่อนะ เดี๋ยวผมจะกรอกข้อมูลก่อนนะครับผมเดี๋ยวผมจะให้ดูว่าผมกรอกอะไรบ้างนะครับโอเคนะครับผมก็กรอกเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับข้อมูลนะครับ ก็เป็นชื่อผู้ใช้งานนะครับ ก็ตั้งลงไปเลยจะเป็นชื่อเล่น ชื่อจริงก็ได้เนาะภาษาอังกฤษนะครับ ตัวเลขด้วยก็ได้นะครับ แบบนี้เลย แล้วก็ Gmail นะครับ ก็ใส่ตามที่เรามีนะครับ อันนี้ผมใส่ตามที่ผมสมัครมาเมื่อกี้นะครับ แล้วก็รหัสผ่านครับ ตัวพิมพ์ใหญ่ ตัวพิมพ์เล็กนะครับ แล้วก็ตัวเลขนะครับ อันนี้ผมจะใส่เป็นเครื่องหมายดอกจันด้วยเนาะ เพื่อที่จะเพิ่มความยากในการแฮ็กเข้าสู่ระบบของเรานะครับ จากนั้นก็กดลงชื่อเลยนะครับ โอเคนะครับ ผมก็ได้ทำการกดลงชื่อเป็นที่เรียบร้อยนะครับผม ตรงนี้นะครับข้อความด้านบนนะครับ ในกรอบสีฟ้านะครับ มันเขียนคำว่าสร้างบัญชีของคุณสำเร็จแล้วนะครับ โปรดยืนยันที่อยู่อีเมลของคุณก่อนเข้าสู่ระบบ ตรงนี้ก็ให้เราเข้าไปที่แอป Gmail บนมือถือของเรานะครับ ที่เราได้ทำการเพิ่มในส่วนของ Gmail ไว้นั่นเองนะครับ โอเคนะครับ ผมก็ได้เข้ามาในส่วนของ Gmail เป็นที่เรียบร้อยนะครับ ซึ่ง การลงชื่อปุ๊บเนี่ยมันก็ส่ง FaucetPay หรือว่าเป็นอีเมลข้อความเข้ามาเลยนะครับ อันนี้ผมจะให้ดูก่อนนะ ตรงนี้นะครับเป็น Gmail นะครับที่ผมใช้ในการสมัครนะครับ ผมก็ตามนี้เลยนะ แล้วก็ดูตรงนี้นะครับมีข้อความนะครับ FaucetPay confirm your email นะครับ ก็กดเข้าไปนะ จากนั้นเนี่ยมันจะมีลิงก์ขึ้นมาตรงนี้นะครับผม มีลิงก์ขึ้นมาตรงนี้นะครับ กดยืนยันไป แล้วก็เลือกในส่วนของ Google Chrome หรือว่าถ้ามีแอปนะครับที่เป็นแบบนี้เนาะก็เลือกได้นะครับ แต่ผมจะเลือกเป็นGoogle Chrome นะครับ เพราะว่าเราใช้งานผ่านเว็บไซต์ได้นะครับ เมื่อเรากดยืนยันเสร็จนะครับ มันก็จะให้เราเข้าสู่ระบบโดยการล็อกอินนะครับ ตามบัญชีที่เราสมัครเลยนะครับ เราก็กรอกให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็แก้ captcha ให้ถูกต้องแบบนี้นะครับ แล้วก็กดเข้าสู่ระบบได้เลยนะครับ จากนั้นนะครับผมมันจะขึ้นแบบนี้นะครับ 2FA นะครับ ให้เราเข้าไปที่อีเมลของเรานะครับ เพื่อที่จะนำรหัส 6 หลัก แล้วก็นำมาใส่แล้วก็กดเข้าสู่ระบบได้นะครับผมสำหรับใครที่กด เข้าสู่ระบบมาแล้วนะครับ มันขึ้นแบบนี้นะครับผม แล้วเราก็เข้าไปที่อีเมลของเรานะครับ จะได้รับข้อความนะครับจาก FaucetPay มาแบบนี้นะครับ ตรงนี้เนี่ยมันขึ้นมาแบบนี้ครั้งแรกเนาะที่ผมได้รับมานะครับ มันไม่ได้เป็นตัวเลขแบบนี้เนาะ ถ้ามันส่งมาแบบนี้นะครับ ให้เรากลับมา ในส่วนของหน้านี้ใหม่นะครับ แล้วก็กดส่งอีกครั้งหนึ่งนะครับ เมื่อเรากดส่งอีกครั้งหนึ่งนะครับ เราก็จะได้รับในส่วนของข้อความอีกครั้งหนึ่งนะครับ แต่จะเป็นข้อความตัวเลขแบบนี้ ให้เรานำเลขตรงนี้เนี่ย ไปใช้ในการเข้าสู่ระบบนะครับ อันลิงก์ด้านบนนี้ไม่ใช่นะ เพราะว่าผมก็งงเหมือนกันทำไมมันไม่ส่งลิงก์ส่งตัวเลขมาให้เนาะผมก็เลยกดส่งใหม่อีกครั้งหนึ่งแล้วก็กดเข้าสู่ระบบเลยนะครับโอเคนะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วสำหรับขั้นตอนการสมัครแล้วก็ขั้นตอนเข้าสู่ระบบนะครับ อันนี้สมัครเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เราสามารถใช้งานเก็บเหรียญได้เลยหรือว่ารับเงินได้เลยนะครับผมในส่วนของ FaucetPay เนี่ยขั้นตอนการยืนยันตัวตนเนี่ยมันไม่ได้เยอะเหมือน Bitkub Satang Pro หรือว่า Binance นะครับขั้นตอนการยืนยันตัวตนมันมีแค่ในอีเมลเท่านั้นเองนะครับผมเราก็สามารถใช้งานได้เลยนะครับสำหรับวิธีการใช้งานเนี่ยผมก็ได้ทำคลิปวิดีโอสอนไปแล้วนะครับผมสามารถเข้าไปดูกันได้ใน YouTube นะครับ เมื่อเราสมัครเสร็จนะครับ เราก็มาดูที่ เงินฝากหรือว่า Deposit นะครับ สำหรับใครที่สมัครครั้งแรกเนาะตรงนี้เนี่ยมันจะยังไม่มีลิงก์กระเป๋าขึ้นมาให้เราใช้งานนะครับ มันกำลังสร้างที่อยู่ของคุณโปรดกลับมาตรวจสอบใหม่อีกครั้ง ภายในไม่กี่วินาทีนะครับ ก็ให้เรารอเนาะจนกว่ามันจะสร้างลิงก์กระเป๋าขึ้นเราของเราเสร็จนะครับ เราจะต้องรอนะ บางเว็บไซต์หรือว่าบางแอปเนี่ยมันจะให้เราใช้อีเมลในการรับเงินนะครับอีเมลของ FaucetPay นะครับก็สามารถใช้รับเงินได้เนาะ เฉพาะบางเว็บเท่านั้นที่มันจะให้กรอกอีเมลนะครับ ถ้าเป็นเว็บไหนมันให้กรอกเป็นลิงก์กระเป๋าของแต่ละเหรียญเราก็เข้ามาเอาตรงนี้ได้เลยนะครับผมประมาณนี้ ผมก็ไม่รู้ว่าทำไมทุกคนเนี่ยสมัครไม่ได้กันนะครับ ซึ่งผมก็สมัครทั้งหมด 3 ครั้งนี้นะครับ ผมก็สมัครได้ทุกครั้งนะครับ ผมไม่มีครั้งไหนที่ผมสมัครไม่ได้ หรือว่าเจอปัญหาการยืนยันอีเมลไม่ได้นะครับ ผมก็ได้ทำการสมัคร Gmail ใหม่ แล้วก็ลองสมัครให้ดูเนี่ย มันก็สมัครได้ไม่มีปัญหาอะไรเลย อันนี้ผมก็ไม่รู้ว่าเพื่อนๆเนี่ยทำไมสมัครไม่ได้กันนะครับ ลองไปสมัครดูนะครับ มันไม่ได้ยากเลยนะ ในส่วนของการสมัครหรือว่าขั้นตอนต่างๆนะครับ ลองทำดูนะครับ ผมยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามหรือว่าฝากแชร์คลิปวิดีโอนี้ด้วยนะครับ เดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอถัดไป สวัสดีครับ